ลานจอดรถของน้ำตกวชิรธารก็มีทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ซึ่งลานจอดข้างล่างก็จะมีร้านอาหารเรียงรายให้เลือก และขวามือสุดทางออกจากลานจอดก็จะมีห้องน้ำให้บริการครับ เสื้อชูชีพห่วงยางเตรียมพร้อมหากมีใครพลัดตกลงไปในน้ำ จำหน่ายเครื่องประดับของฝากของที่ระลึกครับ จำหน่ายผลไม้ขนมของขบเคี้ยว ไอศครีมก็มาด้วย โอ่งก็เอาไว้อบไก่อบหมูนะครับ ไก่ย่างจ้า แล้วก็ปลาเผาครับ ตรงนี้ก็ขายผลไม้ขายน้ำปั่นในราคาย่อมเยา ส้มตำไก่ย่าง ก่อนจะพาไปเที่ยวน้ำตกขออนุญาตเติมพลังงานคนก่อนครับ มื้อนี้ก็เป็นผัดไทย ของเขาดีแต่ผมทานอะไรไม่ค่อยได้ เป็นโรคเบื่ออาหารมาหลายเดือนแล้วครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยการพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปที่ปากทางเข้าน้ำตกวชิรธารกันก่อนนะครับ ก่อนจะถึงดอยอินทนนท์ประมาณ 27 กิโล จะมีทางเลี้ยวขวาไปน้ำตกวชิรธารครับ น้ำตกแห่งนี้ก็เริ่มเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้า แล้วก็ปิดตอน 5 โมงเย็นครับ จากปากทางเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณ 600-700 เมตร ก็จะถึงน้ำตกนะครับ แม้ผิวการจราจรจะขรุขระไม่ราบเรียบ คดโค้งคับแคบสักหน่อยแต่รถก็สวนกันได้ มาได้ทุกรถครับ เมื่อมาถึงป้อมยามทางด้านซ้ายมือ เลี้ยวขวาข้างล่างนี่เป็นทางออกนะครับ ห้ามเลี้ยวนะครับ ให้ขับตรงขึ้นไปข้างบนเลย ข้างบนก็จะมีลานจอดรถ ถ้าหากว่าเต็มก็สามารถลงมาจอดด้านล่าง ซึ่งมีร้านอาหารและก็ห้องน้ำได้ครับ จากลานจอดด้านบนเราก็สามารถมองเห็นน้ำตกได้เลยนะครับ โปรดงดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปครับ การชมน้ำตกที่นี่ก็มี3จุด 3 จุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปจุดแรกก่อนนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สะดวกสบายในการท่องเที่ยว ถึงปุ๊บสวยปั๊บเลยครับ ไม่ต้องเดินไกล น้ำตกวชิรธาร
วชิรธาร
ก็เป็นความงดงามของน้ำตกจุดแรกที่เราลงจากรถหรือเดินขึ้นมา ในช่วงที่แสงแดดออกก็จะมีโค้งลุ้งพาดผ่านน้ำตกงดงามทีเดียวครับ เดินลงบันไดไปข้างล่างก็จะเป็นจุดชมน้ำตกที่งดงามอีกจุดหนึ่ง แต่ละอองน้ำจากน้ำตกที่ฟุ้งเข้ามาทำให้ทางเดินและบันไดเปียกแฉะ
เราสามารถที่จะเดินลงไป ดูอีกจุดหนึ่งข้างล่างนะ
ต้องค่อยๆเดินลงไปแล้วก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
แต่ว่าถ้าใครไม่มั่นใจในการเดินก็ลื่นนะครับ
แต่ถ้าไม่อยากไปทางนี้ก็มีอีกทางหนึ่ง
ก็สามารถเดินไปทางได้นะจุดนี้
ที่ลงไปชมยังน้ำตกที่จุดนี้ได้เช่นกันครับ
ไปได้สองทาง ถ้าลงไปทางนี้เวลากลับไม่ต้องกลับมาทางนี้นะครับ
แต่ตอนนี้เราจะขึ้นไปยังจุดชมน้ำตกข้างบนกันก่อนนะครับ จากจุดที่1เราจะขึ้นไปยังจุดที่2ขึ้นไปข้างบนนะครับ จากจุดแรกเดินขึ้นบันไดมาอีกประมาณ 20 เมตรก็ถึงแล้วครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นผู้คนยืนอยู่ที่จุดชมน้ำตกจุดแรกที่เราเดินจากมานะครับ ความสวยงามก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ จุดนี้เป็นการมองน้ำตกจากแบบสายตานกนะครับ คือมองจากที่สูงลงไป จากจุดที่2เราก็ไปยังจุดที่3กันนะครับ ซึ่งจะผ่านจุดที่1ซึ่งอยู่ตรงกลาง เพื่อไปยังน้ำตกจุดที่3นะครับ แต่เราจะไม่ลงบันไดนะฮะ เพราะว่ามีโอกาสลื่นได้ครับ เราจะเดินไปทางนี้นะครับ ซึ่งไปยังน้ำตกจุดที่3หรือน้ำตกชั้นล่างเช่นกันครับ ถ้าเดินตรงไปก็เป็นลานจอดเป็นลานอาหารเป็นห้องน้ำ เราเลี้ยวซ้ายไปตามทางเดินที่ปูด้วยบล็อกตัวหนอนนี้เลยครับ มองเห็นน้ำตกอยู่ข้างหน้าแล้วครับ จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดชมน้ำตกที่งดงามที่สุดของน้ำตกวชิรธาร หรือใครชอบจุดไหนก็ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ